ข่าวตลาดซื้อขาย Liverpool ยังจับตาอยู่นะ Liverpool ชนสองบิ๊กทีมหวนล่าตราโอเล่อีกหนึ่งครั้ง โรเบิร์ตสันชูอลิซงยอดผู้รักษาประตู ร่วงไปที่สี่แล้วเจาะเจ็ดประเด็น Liverpool เสมอกับทางแมนยูแบบไร้สกอร์ ทดเวลายังไม่ครบเลยแข้ง Liverpool ฉุนเป่าเป่าจบครึ่งแรกจังหวะมาเน่หลุดไปได้ยังไง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีรายงานมาว่าสโมสร Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้นร่วมวงไล่ล่าอาดามาตาโอเร่ปีกร่างยักษ์ของทางวูฟแฮมตันโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลีดส์ยูไนเต็ดที่ก็สนใจอยู่เช่นกัน โดยสปอร์ตสื่อในสเปนระบุเลยว่ากองหน้าตัวริมเส้นทีมชาติสเปนนั้นต้องการหาสโมสรใหม่เพื่อการลงสนามอย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าจะมีบิ๊กทีมในอังกฤษนั้นให้ความสนใจอยู่ไม่ใช่น้อย โดยตราเล่นั้นเคยตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool มาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่ทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์จะหันไปทุ่มเงินกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ดึงตัวดิเอโก้โชต้าเพื่อนร่วมทีมวูฟของเขามาแทนนั่นเอง อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ในแผงกองหน้าของทีมหงส์แดง Liverpool ในตอนนี้พวกเขายังไม่มีตัวตายตัวแทนสามประสานอย่างซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนและก็ Mohamed Salah รวมทั้งเรื่องของอายุของแต่ละคนทั้งสามนั้น จะอายุครบ สามสิบ ปีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าทำให้ต้องพิจารณาตัวเลือกใหม่ๆเพื่อสร้างทีมในอนาคตขึ้นมาด้วยเหตุนี้ชื่อของตราเล่นั้นจึงกลับมาเป็นข่าวลือกับทาง Liverpool กันอีกครั้งและด้วยสไตล์การเล่นที่มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งที่ทำให้สามารถเข้ากับแทคติกของทางเจอร์เก้นคล็อปได้ไม่ยากมากมายโดยคาดกันว่าเจ้าตัวจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว สามสิบห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายตัวเก่งของทาง Liverpool ยกย่องอลิซงเบเกอร์มือกาวเพื่อนร่วมทีมมาว่าไปสุดยอดผู้รักษาประตูเลยนะ ในตะวันทีมชาติบราซิลมีจังหวะเซฟสำคัญสองหนในเกมที่ทีมเปิดบ้านเสมอกับทางแมนยูไปศูนย์ต่อศูนย์ในศึกนัดเมื่อคืนนี้แถมยังมีจังหวะที่ออกมาตัดเกมนอกกรอบสวยๆอีกต่างหากซึ่งทางโรเบิร์ตสันเนี่ยยกย่องเพื่อนร่วมทีมมาว่าไปสุดยอดนายทวารตัวจริงเสียงจริง โดยเขาได้บอกเลยว่าผู้รักษาประตูผมคิดว่าต้องมีอลิซงเนี่ยเพราะเขาเล่นด้วยเท้าได้ดีเป็นอย่างมากโรเบิร์ตสันได้กล่าวเขาสามารถช่วยเป็นกองหลังคนที่ห้าได้ดังนั้นผมอาจจะให้เขาเนี่ยเล่นเอาท์ฟิลด์และก็ให้ควินวินเคเรเฮอร์ผู้รักษาประตูยืนเป็นผู้รักษาประตูแทน และเอาอลินั้นมาเล่นเป็นเอาท์ฟิลด์นั่นเอง เขาคือผู้รักษาประตูที่พิเศษนะเขาและก็แอเดอร์สันรวมถึงนอยเออร์ที่นิยมการเล่นใหม่ของการผู้รักษาประตูผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ในอดีตเขาสามารถออกมาเล่นเอาท์ฟิลด์ได้อย่างแท้จริง กับการครองบอลเขาดูสบายๆเขาเป็นผู้รักษาประตูที่น่าเหลือเชื่อจริงมันสำคัญยิ่งกว่าการแค่เป็นผู้รักษาประตูซะอีกคุณพูดถึงสปีดและทุกอย่างเขาคนนี้ช่วยเราได้มากกับการที่เซฟสำคัญตั้งแต่นัดร่วมทีมกับเราเขาเนี่ยสุดยอดมากเลยนะได้เล่นร่วมกันกับเรา ศึกแดงเดือดจบลงแบบจืดชืดนิดหน่อยเมื่อทาง Liverpool ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางแมนยูแบบไร้สกอร์ที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งอาการหงส์แดงนั้นยังน่าเป็นห่วงเพราะหล่นมาอยู่อันดับที่สี่แล้ว สำหรับเกมนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปยังคงมีกองหลังพิการเหมือนเดิมทำให้ต้องจับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันยืนคู่กับทางฟาบินโญส่วนปีศาจแดงค่อนข้างจะ full team แถมแมตช์นี้โอเล่นั้นยังจัดผู้เล่นหวังเน้นเกมรับและสวนกลับซึ่งก็ได้ผลในช่วงครึ่งหลังของเกมนะเรามาดูกันดีกว่าเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเตียโก้ยิ่งเล่นยิ่งสำคัญ โดยเตียโก้อัลคันตาร่ามีโอกาสได้สัมผัสบอลในสนามแอนฟิลด์ แรกนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะฮะตั้งแต่ที่เขาเนี่ยย้ายมาเล่นกับทาง Liverpool โดยในเกมแดงเดือดเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากมายและในครึ่งแรกเขาก็ผ่านบอลจังหวะสำคัญให้กับทีมได้หลายต่อหลายครั้ง ดาวเตะทีมชาติสเปนรายนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริงทั้งการผ่านบอลที่แม่นยำทำหน้าที่คุมจังหวะแดนกลางแย่งบอลคืนจากคู่แข่งได้อย่างรวดเร็วและก็ทำหน้าที่เปิดฟรีคิกได้อย่างเฉียบคมทำให้แนวรับของแมนยูนั้นต้องเจอแรงกดดันในจังหวะแบบนี้ ซึ่งกองกลางวัย สิบเก้า ปีรายนี้ยังคงรักษามาตรฐานในการเล่นช่วงครึ่งหลังได้ดีเป็นอย่างมากมายโดยเฉพาะในจังหวะที่ลากบอลหลบเฟร็ดและก็โชว์การยิงไกลที่หนักหน่วงแต่น่าเสียดายที่ทางดาบิดเดคีอาไหวตัวทันทำให้พุ่งปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด สำหรับตอนนี้เตโก้นั้นยังเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะและก็มีส่วนในเกมบุกของทาง Liverpool อย่างต่อเนื่องที่สำคัญหากคล็อปเนี่ยตัดสินใจให้อิสระในการเล่นแดนกลางของเขามากยิ่งขึ้นโดยมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันทำหน้าที่เป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์งานนี้สาวกเดอะคอปเนี่ยได้เห็นอะไรเด็ดจากฝีเท้าของเทโก้คนนี้มากกว่าอย่างแน่นอน เจ้าหมากข้อที่สอง อาริซงซูเปอร์เซฟช่วยทีมมีแต้มนะ โดยในเกมนี้แม้ว่า Liverpool ของเรานั้นจะสามารถครองเกมได้เหนือกว่าแมนยูถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จังหวะในการยิงประตูแทบจะไม่ค่อยมีมากมายนักส่วนทางกับทางปีศาจแดงที่มีโอกาสสองทองนะฮะในการยิงสำคัญที่ทำพวกเขาคว้าสามแต้มในครั้งนี้แต่พวกเขาก็พลาดไปซะอย่างนั้น โดยหนึ่งแต้มสำหรับหงส์แดงในบ้านอาจจะดูน่าผิดหวังแต่จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยเกือบไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำไปถ้าหากไม่มีอลิสซงเบเกอร์ยืนเฝ้าเสาอยู่เพราะในด่านทีมชาติบราซิลรายนี้โชว์ซูเปอร์เซฟที่น่าเหลือเชื่อจากการยิงของบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็ไอหัวทองพอมากๆกว่านั้น จังหวะแรกลุคชอหลุดเข้าไปเปิดบอลเลียดให้กับบรูโน่แปเน้นๆระยะหกหลาแต่อลิสซงปฏิกิริยาไวมากใช้เท้าซ้ายสกัดออกไปได้อย่างหวุดหวิดส่วนจังหวะอารอนบิสก้าก็ผ่านบอลให้กับปอบ็อกบ้าที่ยืนโล่งๆในระยะใกล้กันและก็ตะวันเต็มเกือกแต่ว่านายด่านเลือดแซมบ้าคนนี้ยืนถูกที่ถูกเวลาป้องกันได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ต้องยอมรับว่าแมตช์นี้ Liverpool ได้หนึ่งแต้มถือว่าน่าพอใจสำหรับสภาพทีมที่ค่อนข้างพิการณตอนนี้และแน่นอนว่าสาวกเดอะครอปเนี่ยต้องขอบคุณผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลรายนี้ที่ทำให้ทีมนั้นสามารถเก็บคลีนชีทได้แถมยังรักษาสถิติไร้พ่ายในแอนฟิลด์เป็นเกมที่หกสิบแปดติดต่อกันแล้ว เจ้าหมากข้อที่สามคู่กองกลางเล่นได้เข้าขาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โดยปัญหาเซนเตอร์แบ็กของทาง Liverpool ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ล่าสุดช่วยอามาติฟก็ไม่สามารถลงสนามในแมตช์สำคัญนี้ได้ทำให้คล็อปเนี่ยจำเป็นต้องตัดสินใจมาว่าจะใช้งานดาวรุ่งหรือเลือกจอร์แดนแฮนเดอร์สันยืนคู่กับทางฟามินโย ซึ่งสุดท้ายแล้วคล็อปก็เลือกนักเตะที่มีประสบการณ์และก็เล่นได้อย่างแน่นอนอย่างเช่นแฮนโดนั่นเอง หมายความว่าหงแดงนั้นต้องใช้กองกลางธรรมชาติถึงสองคน มายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กโดยมีบริตวิลเลียมกับทางนาธาเนียลฟิลิปนั่งสแตนบายอยู่ในซุ้มนั่งสำรองนั่นเอง ผลงานของทางแฮนเดอร์สันในการทำหน้าที่เป็นกองหลังจำเป็นเนี่ยก็ยังคงถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าแมนยูนั้นไม่เน้นเกมรุกในแมตช์นี้ทำให้กัปตันทีมหงแดงกับทางฟามินโญนั้นไม่ค่อยเจองานหนักมากมายสักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามหากเลือกได้สาวกเดอะครอปนะ คงจะอยากเห็นแฮนเดอร์สันยืนประจำการแดนกลาง และก็มาติดฟิสมุนแบบกลับมาทำหน้าที่ของเขาร่วมกับทางฟามินโญแต่อย่าลืมนะว่าหากเฮนโดคนนี้ได้เล่นตำแหน่งตัวเอง นั่นจะทำให้เตียโก้นั้นมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้น และทำให้ทีมมีมิติในการเล่นที่หลากหลายมากกว่านี้ จะมาข้อที่สี่ แนวรุกทั้งสองทีมไร้ประสิทธิภาพหรือเนี่ย โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ศึกแดงเดือดออกมาแนวแบบจืดชืดนะฮะ ก็เพราะว่าเกมรุกซึ่งเป็นเครื่องปรุงชั้นยอดของทั้งสองทีม ซึ่งไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยในเกมเกมนี้ โดยเริ่มจากทางฝั่งทีมเยือนแมนยูนั้นบรูโน่ต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปพอสมควร อาจจะเป็นเพราะอาการเหนื่อยล้าจากการกรำศึกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่วนอองโตนี่มาซิยานสภาพร่างกายดูเหมือนจะไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่นัก แถมยังถูกจับไปยืนทางฝั่งซ้ายทำให้ไม่สามารถงัดศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ ส่วนทางฝั่งเรานะผมเจ้าบ้านนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย โดยเริ่มกันที่เฮียโมของเราต้องขอบอกว่านี่เป็นอีกเกมที่น่าผิดหวังสำหรับเขา เพราะเจ้าตัวโดนชอกับแม็กไกวจัดการปิดโอกาสในการทำประตูไว้หมดเลย แถมมีจังหวะดีๆแค่ครั้งเดียวในการยิง ก็ยิงไปฉลับขากัปตันทีมผีแดงซะอย่างนั้น นอกจากนั้นไม่มีอะไรน่าจดจำ ส่วนด้านโรเบโต ฟิมิโนในช่วงครึ่งแรกนั้นมีโอกาสปั่นป่วนเกมรับทีมเยือน แต่ก็ไม่มีทีเด็ดอะไรมากมายนัก ทำให้ดีที่สุดนะฮะก็แค่คอยเชื่อมเกมเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นไม่มีอะไรต้องพูดถึงสำหรับทางซีโอมาเน่พยายามใช้ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัว เพื่อทำลายริมเส้นของทางแมนยู แต่โดนวานบิสก้าจากการกินเรียบอาวุธหมดเลย และสุดท้ายข้อที่ห้านะผม สถานการณ์ป้องกันแชมป์ Liverpool ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ โดยผลเสมอในเกมนี้ไม่ใช่แค่หงแดงตามหลังแมนยูเท่านั้น แต่พวกเขานี่ยังร่วงไปอยู่อันดับที่สี่ โดยได้ทั้งเบรสีฟ้า และก็เลสเตอร์ซิตี้แซงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย ในโรงเรียนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง แม้ว่าในเกมแดงเดือดจะไม่มีดราม่าพูดถึงมากมายนัก แต่ผลเสมอก็ส่งผลเสียหายในระดับหนึ่งสำหรับทาง Liverpool ของเรา เพราะทำให้การป้องกันแชมป์ลีกของพวกเขาต้องเจอแรงกดดันมากยิ่งขึ้น จากที่ต้องหล่นจากบัลลังก์มาอยู่ถึงอันดับที่สี่ ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะอันดับที่ห้าอย่างสเปอร์ก็มีแต้มตามหลังแชมป์เก่าเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ส่วนเอฟเวอร์ตันเพื่อนบ้านที่แสนรักตามหลังสองแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด งานนี้บอกเลยว่าสาวกเดอะครอปนั้นต้องมีเสียวสันหลังกันพอสมควรกันเลยทีเดียวนะ เกิดประเด็นแดงเดือดที่ Liverpool เจ้ากับทางแมนยูจนได้เมื่อทางพอลเชนี่เชิดดำในเกมนี้เป่าจบครึ่งแรกทั้งที่ยังเหลือเวลาตั้งหกวินาทีแถมตอนนั้นหงแดงก็มีลุ้นทำประตูด้วยทำเอาจอร์แดนแฮนเดอร์สันออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมในเชิงที่ไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะ โดยทางพอลเชนี่กรรมการซึ่งทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ Liverpool นั้นเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนยูผีแดงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป่าจบการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกทั้งที่ยังทดเวลาบาดเจ็บไม่ครบตามที่กำหนดเอาไว้โดยที่ตอนนั้นหงแดงเนี่ยกำลังมีโอกาสจะได้ทำประตูด้วยซ้ำไป ซึ่งในนัดดังกล่าวมีการทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นซึ่งในช่วงที่เหลืออีกแค่หกวินาทีก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครบ Liverpool เนี่ยก็ดูจะมีลุ้นได้ทำประตูหลังจากที่มีการตักบอลไปให้กับทางซาดิโอมาเน่ที่ตอนนั้นไม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าโดยที่ปีกชาวเซเนกัลก็ฉีกหนีตัวประกบและก็ขยับไปถึงลูกเปิดที่เพื่อนโยนมาให้ด้วยแต่เชียงเชนี่เนี่ยเป่าจบครึ่งแรกไปตั้งแต่ตอนที่แข้งของเจ้าถิ่นนั้นตักบอลให้กับทางมาเน่พอดิบพอดี โดยแฮนเดอร์สันได้เผยมาว่าอย่างที่คุณคงพอจะนึกภาพออกนะว่าเราไม่พอใจกับมันเป็นอย่างมากมันแปลกมากๆเลยนะจังหวะนั้นมาเน่เนี่ยจะหลุดเข้าไปทำประตูอยู่แล้วแต่กรรมการดันเป่าจบครึ่งแรกซะอย่างนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนพักครึ่งเนี่ยเราหงุดหงิดกันมากมายแค่ไหนแต่ที่จริงเราก็มีโอกาสทำประตูตั้งหลายครั้งก่อนที่เรานั้นจะขาดคุณภาพที่ดีในจังหวะสุดท้ายไปนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ